กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมวิดีโอจากทาง Channel Japan Manga Society ทั้งท่านที่กด Subscribe แล้วหรือใครก็ตามที่เพิ่งเคยเข้ามาดูวิดีโอจากทาง Channel ยังไงเชอรี่ต้องขอกล่าวต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่วิดีโอเนื้อหามังงะผ่าพิภพไททันตอนที่ 138 ในแบบฉบับของ Japan Manga Society กันด้วยนะคะ จากความเดิมตอนที่แล้วซีกเยเกอร์กับอามินอเลิร์ตได้สนทนากันในผาดแห่งต้นกำเนิดพลังไททัน ทั้งสองได้พูดคุยกันเกี่ยวกับวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตและความกลัวของยูมิลฟริสที่ทำให้เธอได้วิ่งหนีมาสู่โลกแห่งอิสระทางความตาย ซีกยังคงไม่เชื่อว่าการวิ่งหนีจากความตายเพื่อจะมีชีวิตรอดอยู่ต่อไปอย่างไร้จุดหมายนั้นจะสามารถเกิดขึ้นได้ส่วนอามินที่ได้ยินแบบนั้นชายหนุ่มก็หวนคิดถึงช่วงเวลาแห่งความสุขสั้นๆในอดีต ถึงแม้การเกิดมาบนโลกใบนี้ของเขาจะไม่ได้เกิดมาเพื่อทำหน้าที่สืบสายพันธุ์ทว่าความหมายของการได้เกิดมานั้นบางทีอาจเป็นเพียงสิ่งเล็กๆที่ทำให้เขาได้รู้จักกับความสุขในช่วงเวลาที่ยังมีชีวิตอยู่ สิ่งที่อามินได้บอกกับซีกทำให้ชายหนุ่มที่กำลังก่อกองทรายอยู่นั้นได้หวนตระหนักถึงช่วงเวลาแห่งความสุขสั้นๆในอดีตเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นผาดแห่งต้นกำเนิดพลังไททันได้เชื่อมต่อคนทั้งสองให้พบกับผู้สืบทอดพลังไททันในอดีตก่อนจะนำไปสู่การขอความช่วยเหลือ ตัดกลับมาที่โลกปัจจุบันจู่ๆไททันบางส่วนได้แก่เบลโทสในร่างไททันมหึมายูมิลในร่างไททันกรามและพี่น้องตระกูลแกเลียสในร่างไททันกรามก็แปรพักและหันกลับมาช่วยเหลือสมาชิกกลุ่มพันธมิตร จนในที่สุดมิกาสะอาคามานก็สามารถจัดการกับไททันลิ้นยาวที่อมร่างของอามินเอาไว้ชิงตัวอามินกลับมาได้สำเร็จส่วนแจนก็สามารถสับชนวนระเบิดตามแผน แรงระเบิดทำให้ศีรษะของไททันบรรพบุรุษเอเลนขาดออกจากร่างและร่วงหล่นลงสู่พื้น ทว่าสงครามยังไม่จบเพียงเท่านั้นจู่ๆก็มีสิ่งมีชีวิตรูปร่างประหลาดคล้ายตะขาบที่มีเนื้อเยื่อมันวาวซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นต้นกำเนิดพลังไททันปรากฏตัวออกมาและพยายามเชื่อมต่อกับศีรษะของไททันบรรพบุรุษเอเลนอีกครั้ง อามินจึงกลายร่างเป็นไททันมหึมาหวังใช้พลังการทำลายล้างจากแรงระเบิดจู่โจมใส่เอเลนเยเกอร์ ผ่าพิภพไททันตอนที่ 138 มีชื่อตอนว่าความฝันที่ยาวนาน ซึ่งเนื้อหาในตอนนี้ก็เป็นตอนรองสุดท้ายก่อนบทอวสานผ่าพิภพไททันแล้วมันจะมีใจความสำคัญอะไรที่น่าสนใจบทสรุปของสงครามครั้งสุดท้ายจะจบรูปแบบไหน ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วแล้วก็เปิดวิดีโอนี้ฟังกันไปยาวๆได้เลยค่ะ และแล้วความหวังของมนุษยชาติที่กำลังริบหรี่ก็ส่องสว่างขึ้นมาอีกครั้งเหล่ากองทัพไททันมหึมาหยุดการเคลื่อนไหวในที่สุด โครงกระดูกไททันบรรพบุรุษเอเลนค่อยๆระเหิดสลายกลายเป็นไอ ในตอนนี้ดูเหมือนว่าสมาชิกกลุ่มพันธมิตรจะสามารถหยุดการทำลายล้างลงได้ ไททันกรามฟาลโก้บินต่ำลงสู่ยอดผาซาวต้าใกล้กันกับบริเวณที่ผู้รอดชีวิตรวมตัวกันอยู่ในจุดนั้นและในตอนนั้นแจนเคียร์สไตน์ก็ถามถึงเอเลนเยเกอร์ขึ้นมาทำให้มิคาสะเกิดอาการปวดศีรษะก่อนที่เสียงสะท้อนของเอเลนจะดังขึ้นอยู่ในโสตประสาทของเธอ เพราะเธอท่าคือสายเลือดอัคมานฉันจึงเกลียดเธอมาตลอด มิคาสะรู้สึกประหลาดใจมากที่ในช่วงเวลาแบบนี้นี่กลับเป็นสิ่งที่เธอสัมผัสได้จากเอเลนเยเกอร์ ตัดกลับมาที่สมาชิกกลุ่มพันธมิตรคนอื่นๆในที่สุดกาบิ พีคและฟาลโก้ก็ได้เจอกับครอบครัวของพวกเขาอีกครั้งที่นี่ มีเพียงแอนนี่เท่านั้นที่หญิงสาวกลับไม่พบวี่แววมิสเตอร์เลออนฮาร์ดพ่อของเธอ หรือว่าเขาจะเสียชีวิตไปแล้วจริงๆจนกระทั่งมีเสียงของหญิงสาววัยกลางคนดังขึ้นจากทางด้านหลังของเธอ มิสเตอร์เลออนฮาร์ดได้นำพาพวกเราทุกคนอพยพมาจนถึงที่นี่ พ่อของเธออยู่ตรงนั้นที่ด้านหน้าของศูนย์บัญชาการคาริน่าปลายมือออกไปเพื่อชี้ทางให้หญิงสาวก่อนที่แอนนี่จะวิ่งตามไปเพื่อตามหาพ่อของเธอ กาบิที่อยู่ในระแวกนั้นบอกกับคาริน่าว่าไรเนอร์บราวน์ยังคงต่อสู้อยู่ในสมรภูมิซึ่งคาริน่าก็บอกกับหลานสาวของเธอว่าเธอได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้ว สมาชิกกลุ่มพันธมิตรและกลุ่มผู้รอดชีวิตต่างรู้สึกโล่งใจขึ้นมาเมื่อเห็นว่าไรเนอร์และอามินยังคงมีชีวิตรอดหลังจากแรงระเบิด อามินในร่างไททันมหึมาปรากฏตัวขึ้นจากหลุมระเบิดส่วนไรเนอร์ในร่างไททันเกราะยังคงมีชีวิตอยู่ถึงแม้ว่าเขาจะได้รับความบาดเจ็บสาหัส ทว่าสิ่งมีชีวิตคล้ายตะขาบมันวาวยักษ์นั่นมันคืออะไรกันแน่ และดูเหมือนว่ามันจะยังไม่ตายแต่ถึงอย่างนั้นก็คงไม่ปลอดภัยแน่หากปล่อยมันเอาไว้แบบนี้ต่อไป และทันใดนั้นเองจู่ๆก็เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงขึ้นจากทางด้านหลัง ไม่ผิดแน่นี่ต้องเป็นแรงระเบิดจากการกลายร่างของไททันอย่างแน่นอน เอเลนเยเกอร์ในร่างของไททันมหึมาปรากฏตัวขึ้นทำไมกันนะทำไมเรื่องราวมันต้องเป็นแบบนี้ด้วย กาบีบอกว่าเราคงไม่สามารถปล่อยให้สิ่งมีชีวิตประหลาดมันวาวนั่นเชื่อมต่อกับเอเลนเยเกอร์ได้อีกครั้ง เพราะเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ดังนั้นเราจึงต้องรีบหาทางกำจัดมันทิ้งซะ ทว่ากัปตันรีวายบอกกับทุกคนว่า เรื่องนั้นเราจะกลับมาจัดการมันหลังจากที่เราได้สังหารเอเลนเยเกอร์ได้สำเร็จ ฝันร้ายยังไม่จบจนกว่าที่เอเลนจะสิ้นลมหายใจ เมื่อมิคาสะได้ยินแบบนั้นหญิงสาวก็เกิดความรู้สึกสับสนว่าทำไมเรื่องราวทั้งหมดต้องจบลงในรูปแบบนี้ด้วย และทันใดนั้นเอง สิ่งมีชีวิตประหลาดคล้ายตะขาบมันวาวยักษ์ได้ปล่อยไอควันสีขาวพุ่งกระจายและขยายมวลควันไปทั่วบริเวณรอบผาซาวตาทำให้ผู้รอดชีวิตทั้งหมดถูกปกคลุมไปด้วยไอควันหนา คอนนี่บอกว่าไอควันนี้ทำให้เขานึกถึงเหตุการณ์ในหมู่บ้านราคาโคบ้านเกิดของเขา และเมื่อกัปตันรีไวได้ยินแบบนั้นชายหนุ่มก็รู้ตัวในทันทีว่ามีเพียงคนจากสายเลือดอาเคอร์มันและผู้ถือครองพลังไททันเท่านั้นที่จะสามารถหนีรอดจากไอควันไททันเหล่านี้ได้ กัปตันรีวายบอกให้มิคาสะและพีครีบขึ้นมาบนหลังของไททันฟาลโก้ในทันที ถึงแม้ว่ามันจะดูไม่ยุติธรรมที่พวกเขาจำเป็นต้องทิ้งเพื่อนพ้องและคนอื่นๆไว้ที่นี่แต่ทั้งหมดก็เพียงเพื่อสานต่อภารกิจสุดท้ายให้สำเร็จ ฟาลโก้โบยบินทะยานขึ้นสู่น่านฟ้าท่ามกลางสายตาของคนที่ถูกทอดทิ้งอยู่บนยอดผาซาวตา ท้ายที่สุดคอนนี่และแจนก็มาไกลได้เพียงเท่านี้ แจนนายยังจำคืนนั้นคืนที่พวกเราจบหลักสูตรทหารฝึกหัดได้ไหม นายเป็นคนทำให้พวกเราได้เดินทางมาสู่การปกป้องโลกใบนี้ จำได้สิ และนี่สินะคือเส้นทางของทีมสำรวจอย่างพวกเรา แต่กลับมาทางด้านแอนนี่เลออนฮาร์ดอีกครั้ง ในที่สุดหญิงสาวก็ได้พบกับพ่อของเธอที่กำลังได้รับความช่วยเหลือจากทหารกองกำลังจักรวรรดิมาเล แอนนี่จึงเร่งฝีเท้าวิ่งเข้าไปหาคนที่เคยได้ให้สัญญาเอาไว้ว่าเธอจะกลับมาหาหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจในเกาะพระดิส ทว่ายังไม่ทันที่หญิงสาวจะได้กลับมาสัมผัสกับอ้อมกอดของผู้เป็นพ่ออีกครั้งมวลควันสีขาวก็แผ่ขยายปกคลุมบดบังพ่อของเธอและจู่ๆในตอนนั้นมิสเตอร์เลออนฮาร์ดก็กลายร่างเป็นไททันไร้สติ แรงระเบิดทำให้แอนนี่กระเด็นออกมาและพบกับโอยาคุปองที่กำลังตกใจกับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น แอนนี่เสียใจมากๆที่อีกเพียงนิดเดียวเท่านั้นเธอก็จะกลับมาตามคำสัญญาที่เคยให้ไว้กับพ่อไว้ได้แล้วแต่ในตอนนี้ไม่มีคนที่รอคอยการกลับมาของเธออีกต่อไปแล้ว สรุปแล้วในตอนนี้ทั้งแจน คอนนี่ กาบิ และชาวเอลเดียที่รอดชีวิตอยู่บนยอดผาซาวตาได้กลายร่างเป็นไททันไร้สติและร่วงหล่นลงจากยอดผา มันน่าเจ็บปวดใจมากๆที่ความจริงบนโลกใบนี้นั้นมันช่างโหดร้าย ฟาลโก้ มิคาสะ และพีคต้องกลั้นความรู้สึกของพวกเขาเอาไว้ก่อนที่จะต้องหันมาต่อสู้กับศัตรูที่กำลังรอพวกเขาอยู่เบื้องหน้า สิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายตะขาบมันวาวยักษ์ควบคุมไททันไร้สติทั้งหมดวิ่งเข้าปะทะกับไรเนอร์ในร่างไททันเกราะที่กำลังยืนประจันบานอยู่ ถ้าหากพวกแกคิดว่าจะสามารถกลับไปเชื่อมต่อกับเอเลนเยเกอร์ได้อีกครั้งพวกแกต้องข้ามศพฉันไปก่อนไรเนอร์ตั้งรับปะทะเข้ากับมวลเนื้อเยื่อตะขาบมันวาวยักษ์และยังต้องรับมือกับแจน คอนนี่ กาบิ และคาริน่าแม่ของเขาที่ในตอนนี้ได้กลายร่างเป็นไททันไร้สติและเข้ามารุมโจมตีจนทำให้ไรเนอร์เกือบเสียหลัก พีคจึงกระโดดลงมาจากหลังของไททันกรามฟาวโกกลายร่างเป็นไททันเกวียนทั้งน้ำตาฝังเขี้ยวลงบนเนื้อเยื่อส่วนหัวของสิ่งมีชีวิตรูปร่างประหลาดเพื่อช่วยไรเนอร์ในร่างไททันเกราะ ไม่เพียงเท่านั้นไททันเพศหญิงก็ปรากฏตัวขึ้นช่วยหยุดยั้งไม่ให้สิ่งมีชีวิตประหลาดเคลื่อนตัวเข้าหาเอเลนในร่างไททันมหึมาได้ ส่วนอามินในร่างไททันมหึมาในตอนนี้เขาได้ตัดสินใจเดินหน้าเข้าต่อสู้กับเอเลนเยเกอร์ ถ้านายชอบนรกมากนักฉันจะช่วยสงเคราะห์ให้นายได้ลงสู่ขุมนรกจริงๆ ไททันมหึมาทั้งสองต่อสู้กันแบบแลกหมัดกันพลวัน ไททันกรามฟาวโก้บินโฉบเข้าสู่ใกล้เป้าหมาย กัปตันรีวายที่เห็นมิคาซาเกิดอาการกระวนกระวายเขาจึงบอกให้หญิงสาวพยายามตั้งสติให้ได้ มีเพียงเราเท่านั้นที่จะสามารถสังหารเอเลนเยเกอร์ได้มิคาสะรู้สึกปวดศีรษะอย่างรุนแรงอีกครั้งและเห็นภาพอดีตที่ปรากฏขึ้นทับซ้อนอยู่ในความคิดของเธอ เอเลนในวัยเด็ก วันนั้นเขากำลังหลับฝันอยู่ใต้ต้นไม้หลังจากการเก็บฟืน มันเจ็บปวดและทรมานจริงๆฉันอยากจะกลับไปยังช่วงเวลาของเราอีกครั้งเหลือเกิน ก่อนที่เหตุการณ์จะตัดสลับกลับมายังโลกแห่งคู่ขนานอีกโลกหนึ่ง มิคาสะลืมตาขึ้นเพราะเอเลนที่กำลังปลุกเธอให้ตื่นขึ้นจากความฝันมิคาสะ ตื่นเถอะ หลับอยู่ตรงนี้เธออาจจะไม่สบายได้นะ มิคาสะตื่นขึ้นหญิงสาวรู้สึกเหนื่อยล้าราวกับว่าเธอเพิ่งผ่านเรื่องราวความฝันที่ยาวนานแสนนานมา น้ำตาของมิคาสะค่อยๆไหลรินอาบแก้มทั้งสอง และเมื่อเอเลนได้เห็นแบบนั้นเขาจึงถามไถ่มิคาสะที่กำลังค่อยๆซับน้ำตาด้วยความเป็นห่วงก่อนที่จะได้รับคำตอบจากหญิงสาวว่า เธอไม่แน่ใจจริงๆว่าตัวเธอนั้นสมควรมาอยู่ที่นี่หรือไม่ หลังจากที่พวกเราวิ่งหนีออกมาในตอนนั้นพวกเราก็คงทำอะไรไม่ได้แล้วในตอนนี้ ผ่านมา2 เดือนแล้วที่จักรวรรดิมาเลได้รับชัยชนะจากสงครามตะวันออกกลาง และในอีกไม่นาน กองกำลังจักรวรรดิมาเลจะต้องรุกรานเกาะพาราดิสในอีกไม่ช้า แน่นอนว่าอาร์มินจะต้องตามหาพวกเราให้เจอ ฉันทิ้งฮิสตอเรียไว้ที่นั่นเพื่อรับกรรมอย่างทุกข์ทรมานซึ่งในความหมายของเอเลนจากคำพูดนี้น่าจะเป็นความหมายของการปล่อยให้ฮิสตอเรียต้องกลายเป็นแม่พันธุ์ให้กับกองกำลังจักรวรรดิมาเลยนะคะ และตัวฉันเองก็ไม่สามารถตัดสินใจเลือกได้ระหว่างการมาอาศัยเป็นชาวไร่ชาวนาอยู่แบบนี้หรือสังหารฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ตอนนี้ทำได้เพียงแค่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ต่อไปอีก4 ปีเท่านั้น แค่เราสองคน อย่างที่เธอบอกกับฉันยังไงล่ะมิคาสะ มิคาสะลุกขึ้นแล้วค่อยๆสวมกอดเอเลนเยเกอร์ ขอโทษนะ ที่สัญญาเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าจะไม่พูดถึงเรื่องนี้อีก แต่เธอจะสัญญากับฉันได้ไหม ว่าหลังจากที่ฉันตายให้ทิ้งผ้าพันคอผืนนั้นซะ ลืมสิ้นทุกสิ่งเกี่ยวกับฉัน และมีชีวิตยืนยาวต่อไปอย่างเป็นอิสระ มิคาสะยืนกอดเอเลนจนแน่นก่อนที่ภาพเหตุการณ์จะตัดสลับกลับมายังโลกปัจจุบัน ไรเนอร์ พีค และแอนนี่ ในร่างไททันเกราะ ไททันเกวียน และไททันเพศหญิงตามลำดับ รวมกันต่อสู้กับศัตรูอย่างสุดพลังที่มีจนเกือบถึงเฮือกสุดท้าย มิคาสะยืนขึ้น หยิบผ้าพันคอสีแดงเข้มที่เก็บเอาไว้อย่างดีที่ด้านในเสื้อคลุมออกมา เธอพันมันไว้เหมือนอย่างที่เคย เอเลน ฉันคงไม่สามารถทำตามสัญญาที่เคยให้เอาไว้ได้ อามินตะโกนบอกตำแหน่งของเอเลนกับสมาชิกกลุ่มพันธมิตรที่เหลือทั้งน้ำตา ร่างตนของเอเลนอยู่ในปากของไททันมหึมาตัวนั้น ฉันจะสังหารเอเลนเอง ดังนั้นกัปตันรีวาย คุณช่วยส่งฉันเข้าไปในปากของไททันมหึมาด้วย มิคาสะตั้งการ์ดพร้อมโจมตี ในขณะที่กัปตันรีวายยิงหอกสายฟ้าเพื่อสร้างช่องโหว่ให้มิคาสะสามารถกระโดดเข้าไปในปากของไททันมหึมาเอเลนได้ มิคาสะกระโดดเข้าไปในปากของไททันมหึมา และพบกับศีรษะของเอเลนเยเกอร์ที่เชื่อมต่ออยู่กับกระดูกสันหลังด้านใน หญิงสาววิ่งตวัดดาบไผ่เหล็กและปาดเข้าไปที่กระดูกสันหลังของเป้าหมายอย่างเรียบง่าย สายตาของเอเลนที่มองมายังมิคาสะในช่วงเวลาสุดท้าย ในขณะที่ศีรษะนั้นค่อยๆล่วงหล่นลงสู่อ้อมแขนของหญิงสาว ภาพตัดสลับกลับมายังโลกคู่ขนาน ที่บริเวณหน้าบ้านอันเงียบสงบ ในที่สุด เอเลนเยเกอร์ก็จากลาโลกใบนี้ไปอย่างสงบตามคำสาปอายุขัยของผู้ถือครองพลังไททัน มิคาสะโน้มตัวลงจูบบนริมฝีปากของชายหนุ่มที่กำลังนั่งหลับไหลสิ้นไร้ลมหายใจ เอเลนเยเกอร์ตายไปต่อหน้าต่อตาของเธอ ในขณะที่มิคาสะอีกคนในโลกปัจจุบันกอดศีรษะโชกเลือดของเอเลนเอาไว้ในอ้อมมือของเธอค่อยๆจุมพิตบอกลาเด็กชายผู้แสวงหาอิสรภาพอย่างอ่อนโยนในท้ายที่สุด แล้วพบกันใหม่ เอเลนเยเกอร์ แล้วบทสรุปของปฐมบทผ่าพิภพไททันจะจบลงในรูปแบบไหน เพื่อนๆสามารถติดตามต่อกันได้ในวิดีโอเนื้อหามังงะผ่าพิภพไททัน episode ถัดไปนะคะ และหากเพื่อนๆชื่นชอบวิดีโอเนื้อหามังงะผ่าพิภพไททันในรูปแบบของ Channel Japan Manga Society ก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe และแชร์วิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้เชอรี่ในการทำวิดีโอต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวิดีโอใน episode นี้เชอรี่ต้องขอลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีค่ะ